สวัสดีครับทุกท่าน เห็นคุณพ่อนั่งเงียบอยู่คนเดียว เดี๋ยวไปดูก่อน ไปส่องก่อน คุณพ่อทำอะไร โอ้ สวัสดีครับผม โอ้ หลังเราตากแดดด้วย โอ้ กินข้าวบ่
ครับกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว
ครับ
โอ้ คุณพ่อกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวนะท่านผู้ชม ไปเฮ็ดงานบ่วันนี้
กลับไปทำงานครับ
อ้าว หนูไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ เป็นอะไรอ่ะ ลืมซักเสื้อ โอ้ ลืมซักเสื้อ ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน โอ้ <laughs> ว่าไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยว่าหยุดนี่ ไม่เห็นทั้งวันเลย
โอ้
ไม่โผล่ออกมาให้เห็นเลย ลืมซักเสื้อนะ คุณพ่อก็มานั่งกินข้าวอยู่นี่แล้วก็จะไปทำงานต่อ
ครับ
เออ วันนี้คุณพ่อไปทำงาน นะฮะ เออ ส่วนอันนี้ก็ลืมซักเสื้อ โอ้อย่าลืมสิลูก ข้างหลังอย่าลืมอีกนะ เออ ดีมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินเหมือนกันนะท่านผู้ชม นี่นะครับท่านคุณพ่อกลับมากินข้าวอยู่ที่บ้าน ส่วนน้องหญิงนะ หรือว่าน้องสายฝนนะทุกท่านลืมซักเสื้อผ้า นะซักหรือยังวันนี้นะ น่าจะซักแล้วล่ะ ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย ลืมซักเสื้อผ้า อ่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน นะทุกท่าน อ่ะก็มาดูของกินนะที่ร้าน ได้ข่าวว่าร้านนี้เขามาเปิดแล้วเหมือนเดิมแล้วหลังจากปิดมาหลายวัน นะฮะ เดี๋ยวไปดูอะไรกินซะหน่อยนะท่านไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่ก็เลย มันไม่ค่อยอยากข้าว เดี๋ยวเข้าร่มก่อน แดดมันช่างร้อนเหลือเกิน มาดูอะไรกินซะหน่อยท่านผู้ชม โอ้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดกันนานมากเลย หายไปใส่เลยเจ้านะ
เมื่อบ้าน
เมื่อบ้านบ่ จะเมื่อดุหลายเด้อบ่มีแนวกินเลย
ก็คือนะ
เออ ว่าแต่ปิดร้านแล้วทาวอนแล้วหายไปโดนเติบ นี่นะท่านสิ่งที่ผมอยากกิน แหนม
สามีเพิ่นอยากกินแหนมก็เลยให้เพิ่นมือเบิ่งเอา
มีแหนม มีแหนมแล้วก็อะไรอีก มีอะไรอีกที่น่ากิน
คืออาหารมื้อคืนค่ะเผ็ดกะเพรากินคือ
ของกินเพียบเลย
เช้าอีก เรือวาน
อือหือ
เผ็ดกะเพราใส่ดอกไม้ดอง
ไม่มีน้ำยาหมอง
เอาอะไรตา แหนมเหรอ
อืม
เออวางไว้ตรงนั้นแหละ
อันแหนมแล้วมีอะไรอีกอะเอาอะไรอีกอะเจ้า
จะกินอะไรเจ้าก็เอาสิ
ไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่
บอกสามีเพิ่นว่าเพิ่นบ่หิวข้าว เฮ็ดอันนั้น
โอ้เนี่ยเอาไปแกงตอนเย็นนี่
บอกซื้ออันนี้ไปแกงบ่
เออ
แต่จะกินแกงใส่อะไร
เห็ดหูหนูนี่ ใส่
ค่อยไม่ได้แช่ข้าวเหนียวได้
เหรอโอเคงั้น
ก็ซื้อเอาไว้แกงพรุ่งนี้เช้าไหมล่ะ
เออ แกงใส่เห็ดเผาะไง
แกงอะไรถึงของ
เห็ดเผาะเจ้ามีไม่ใช่เหรอ เออแกงใส่เห็ดเผาะ
ก็เห็ดเพาะไข่ค่ะ เออรู้ว่าเห็ดเพาะนะโอ้เห็ดเพาะนางไปทางไปทานเขาเขาหาขายโลละหกร้อยเนาะ
อืม นี่มาหาดูของกินนะท่านผู้ชม
ไม่ไม่ทานแล้ว หมา
แล้วมีเรามีอะไรแล้วนะของกินเรานะ
มีน้ำพริกมีปลาทู
มีน้ำพริกแล้วก็ปลาทู
มีไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ใครกินมั้ย
มีไหมอีกสักถุงหนึ่งไหมอ่ะถุงไปพอ
อยากกินอะไรบอก
เออพอ
เดี๋ยวเรารอนี่ก่อน ตอนไหนจะจะเอาอันนี้ไปเปล่าไปกินบ้าน
อืม
ตอนเย็นเอาไหม
อะไรเนื้อบ่
อืมเอาอยู่บอก เอาไปกินพรุ่งนี้เช้าค่อยไม่ได้แช่ข้าวเหนียวนะ
อืมอันแล้วแต่ เออแล้วแต่ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะกินข้าวกันอยู่นะ ทุกท่านเออ ไปก็หาของกินนะฮะท่านผู้ชม โอ้แดดร้อนมากเลยนี่มันหน้าหนาวหรือว่าหน้าอะไรวะนี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันหน้าหนาว นะท่านผู้ชม โอ้ย โอ้นี่เป็นวัดบ้านโพนทองนะท่านผู้ชม นี่เป็นวัดบ้านโพนทอง โอ้ รู้สึกว่าหน้าวัดมีหญ้าอยู่นิดหน่อย ผมเอาเครื่องตัดหญ้ามาอยู่นะท่านผู้ชม อืม ใครบอกให้มีหญ้า นะ มีหญ้าอยู่หน้าวัดนิดหน่อย เดี๋ยวตัดหญ้าหน้าวัดเลย นะท่านผู้ชม จิตอาสาทำได้ทุกอย่าง ไหนๆก็เอามาแล้วนะท่านผู้ชม ตัดหญ้าซะเลย หญ้ามันขวางหน้าขวางตา อ่ะตัดนิดหน่อย ตัดหญ้าหน้าวัด เห็นได้ข่าวว่ายังมีงานบุญ เลยตัดให้ฟรีๆเลย อ่ะโอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวก็จะไปลุยงาน ต่อ หลังจากกินข้าวเสร็จโอ้ตรงนี้เขารู้สึกว่ามีทีมช่างทำงานเหมือนกันนะนี่ นี่ อยู่ข้างๆวัดนี่ โอ้อันนี้ก็เป็นทีมช่างทำบ้านนะท่านผู้ชม อืมน่าจะบ้านใหญ่พอๆกับเราเลย นี่เป็นกำลังทำงานทำการกันอยู่ คุณพ่อมาทำตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เออทางโน้นกำลังทำบ้านทำอะไรกันอยู่ไม่พักเที่ยงบ่เนาะนะ ไปทุกท่าน ได้ของกินแล้วแล้วก็ เดินทางกลับ
เอาค่อยเอาเนื้อไว้ให้เจ้าสองอัน
อืม
ไว้ปิ้ง
แดดร้อนมากเลยท่านผู้ชม ไม่รู้มันมันร้อนอะไรนักหนา ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหน้าหนาวปีนี้ไม่ได้ใส่เสื้อหนาวเลย มันไม่หนาวเลย มีแต่ร้อน หน้าหนาวปีนี้ คุณพ่อก็กลับมากินข้าว แล้วก็จะกลับไปทำงานต่อ โน่นคุณพ่อนะท่านผู้ชม โอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม